ไทยก้าวใหม่ครับฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ
ฝากพรรคไทยก้าวใหม่ ฝากดรเอเบอร์2ด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้
นโยบายดีๆนะครับเปลี่ยนแปลงประเทศแน่นอนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
ฝากด้วยนะครับพรรคไทยก้าวใหม่นะครับ
ฝากดรเอเบอร์2แก้ปัญหาน้ำท่วมจริงๆนะครับ
9 นะครับดรเอเบอร์2นะครับ
โอ้โหกุ้ยช่ายลูกมันเลอะเลย สวัสดีครับผมดรเอสุชัชวีนะครับ
รู้จักครับ
ยังไง ฝากช่วยกันนะครับ ได้คนรุ่นใหม่มาแก้ปัญหาประเทศสักทีครับ
ครับยังหนุ่มอยู่
เลือกแบบเดิม
ยังหนุ่มอยู่
ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยนะครับ
โง่เพ่งให้
ขอบคุณครับ ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังครับพี่จะไม่ทำผิดหวังจริงๆครับ
ผม รู้จักการทำงานพี่
อยู่บางพลัดอยู่ที่ไหนครับ
ผมเลือก49แต่ผมไม่ได้เลือกเบอร์2
49ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตรงนี้ก็
<laughs> ผมอยู่นนท์
ครับ ใช่ครับ
ก็49
ขอบคุณมากครับ พี่ชื่อเล่นชื่อพี่
ตีครับ
ตีจะไม่ทำให้พี่ตีผิดหวังนะครับขอบคุณพี่ตีจริงๆนะครับ
สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในสองแถวนะครับสวัสดีดรเอสุชัชวีร์นะครับพร้อมดรคุณหญิงกัลยาและดรเอกปรินาเภสอนนะครับ